เติมเต็มความสมบูรณ์ให้ข้อแบบ True In One ดูแลทุกการเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจกระดูกอ่อนผิวข้อมีความสำคัญอย่างไรทำไมเราต้องดูแลปกติแล้วข้อของเราจะประกอบไปด้วยกระดูกแข็งกระดูกอ่อนผิวข้อและน้ำเหล่าเลี้ยงข้อหากส่วนประกอบดังกล่าวอยู่ในสภาพที่ดีการเคลื่อนไหวก็จะเป็นไปได้อย่างคล่องตัว หน้าที่ของกระดูกอ่อนผิวข้อจะเป็นตัวช่วยลดแรงกดภายในข้อหากถูกทำลายจากการใช้งานข้อที่หนักหรืออายุที่เพิ่มมากขึ้นจนซ่อมแซมได้ไม่ทันการทำลายจะทำให้กระดูกอ่อนผิวข้อเกิดการสึกกร่อนส่งผลให้กระดูกแข็งเคลื่อนมากระทบกันหรือเสียสีกันมากขึ้นจะทำให้มีอาการปวดหรือเจ็บที่ข้อในขณะที่เคลื่อนไหวได้ ดังนั้นถ้าเรามีกระดูกอ่อนผิวข้อที่แข็งแรงจะช่วยลดอาการปวดหรือเจ็บที่ข้อได้แล้ววันนี้เราสามารถดูแลกระดูกอ่อนผิวข้อแบบ True-in-One ได้ด้วยการลดการทำลายและเสริมสร้างกระดูกอ่อนผิวข้อด้วย a n i i n a a u r r er Collagen Type 2เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณอกไก่จากงานวิจัยพบว่า p i t o p e s, opes, <S ที่พบใน u n d i n a z e r Collagen t i p e 2เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยลดการทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อจึงทำให้กระบวนการสร้างและทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อกับสู่ภาวะสมดุลและ h y d r o l y z e Collagen t i p e 2เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากกระดูกของไก่มีโครงสร้างขนาดเล็กง่ายต่อการดูดซึมมีงานวิจัยพบว่า ช่วยในการสร้างกระดูกอ่อนผิวข้อจึงช่วยให้กระดูกอ่อนผิวข้อมีความแข็งแรงมากขึ้นดังนั้นการรับประทานอันดีเนเซอร์คอลลาเจนไทฟ2ร่วมกับไฮโ o l ไลซ์คอลลาเจนไทฟ e 2จะช่วยให้การเคลื่อนไหวข้อดีขึ้นเราจึงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนั่นเองหยุดการทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อและเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้ข้อแบบ True inone ด้วย a n d ดี a เนเจอร์คอลลาเจนไพร์ทและไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไพร์ททูได้แล้ววันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากกิฟฟรีน